สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่ที่บ่อบังนานกระพงบุฟเฟ่อีกแล้วนะครับผมไม่รู้จะไปไหนนะฮะตอนนี้ ก็ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ปลาจะเป็นยังไงปลาซิง250โลนะครับค่าคัน700บาท บ่ออยู่แถวคลองส่งน้ำสมุทรปราการนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่า ปลาเป็นยังไงขึ้นเป็นยังไงนะครับวันนี้กับ อากาศเย็นๆแบบนี้นะครับ วันนี้คนก็ ประมาณ30กว่าๆได้นะครับวันนี้
แต่ว่าอากาศดีวันนี้อากาศเย็น
อากาศดีมากครับวันนี้ ลมเย็นๆนะครับนั่งชิวๆวันนี้ แล้วเดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้จะโดนกี่ตัว ไปดูกันครับผม
ยังไม่เข้าไลฟ์เลย
อันนี้ก็จะเริ่มแล้วนะครับผม
เดี๋ยวลองตีก่อนสปินก่อน ไม่ถนัดเท่าไหร่ด้วย ครั้งนี้สีเขียวแท็กซี่ไม่รู้จะมีคนโบกหรือเปล่า เฮ้ยของเจมก็แท็กซี่นี่หว่าเฮ้ยแต่ของพี่เป็นแท็กซี่สหกรณ์นะ
แท็กซี่ผมเก่าแล้วรุ่นเก่า
เออ สหกรณ์ เฉียงซ้ายเฉียงซ้ายเลย ใช่ เฉียงซ้ายเลยเพราะว่าลมมัน
อันนี้เริ่มแล้วครับไม้แรกไปแล้วครับ
ตามค่า
หัวบ่อ
ไม้ที่หนึ่ง
ไม้สองครับผม
เหมาคน หน้าตูดเลย เข้าหัว
หัวบ่อขึ้นนะหัวบ่อขึ้นดีนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตีแรงไม่ได้
ทำไม
ตัวขึ้นรถเขา
<laughs> ไม่ขึ้นหรอ ลองกระดกกระดกพยายาม
ใจเขาด้วย นะยินเสียงปลายไม่ตื่นมันนึกว่า6 โมงเช้าอยู่โอ้โห
อืม เฮ้ยหัวบอกเอาเว้ย อุ้ยโหย กัดไม่โดน กัดไม่โดน กัดไม่โดนนะเมื่อกี้มีกัดนะ
รูดเลยเหรอ ปวดใจไหน อ่า
อืม อันนี้ผมก็เปลี่ยนเป็น ปลายางตัวเล็กดูแล้วนะ
ไม่ท้ายบอก นี่บอกครึ่งวันแย่แน่ช่วงนี้ ไม่มันยังไม่ขึ้นเต็ม ปาล์มยังไม่ฟื้นอากาศมันเย็นจัด ยังกอได้เรื่อยๆอ่ะใช่ อันนี้เป็นปลาหมึกปลาหมึก วันนั้นเก่งไปนู่นแล้วอ่ะ
อันนี้ผมก็จะลองกาแลนเลยนะลงเลย ไม่รอแล้วเค็มเร็วครับ
ไม่มันไม่รู้ว่ามันคืออะไร อยู่ประมาณเกือบเลย จะตัดเลยเมื่อกี้ โห ลมไปไหนเนี่ย โดนเกมไม่มาเลย ไม่มา โอ้ไปไกลๆหน่อย
ใจเย็นครับอุ้ย อุ้ยตูนเกือบ
ขอโทษ เป็นไรไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่
ถ้าหักบอกเดี๋ยวซื้อให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แก้ปัญหาได้หมด โอ้พันปี
นี่ไงครับ โดนนะครับผม ซ้ายตัวนะพี่อาร์ม
เดี๋ยวจัดให้ เหยื่อเล็กป่ะ
กาแลน เดี๋ยวบอกใครนะกาแลนน้ำเช้า ดูดไปเลยอ่ะ ขอบคุณครับพี่อาร์ม ใหญ่ไหมพี่ใหญ่นะ ไซส์ big big
ไม่บอกใครหรอก
เพราะพี่จะเปลี่ยนตามเลยใช่ไหม
จะใช้คันเล็กนี่
ของตูนมันหกไว้พี่อาร์ม
ไหวแล้ว
การแลนนะครับมาแล้วตัวแรกโอ้ย
ตัวแน่น
เล่นเกมเร็วนะฮะ
พี่เปล่าวะ ใช่ไหมนี่กินพี่บ้างหรือกินเจม
ของผม เอ้ยของพี่ มาแล้วครับตัวแรกว่าจะมาแล้ว อุปสรรคมีไว้พุ่งชน
ลมย้อนแบบนี้
ใช่ใช่ โอ้ย กัดไม่โดนนะ เอาโดนนี่หว่ามันย้อน
การแลนเจ การแลน
กาแลน ผมสายเก็บอยู่แล้วผมสายกาแลนอยู่แล้ว ได้ไหมพี่อาร์ม ขอสวิงหน่อย อุ้ย พี่อาร์ม
อะไรอ่ะ
เหยื่อกระเด็นขึ้นมาไม่เห็นเหรอ
ฝีมือไงฝีมือไง
พี่อาร์มอีกแล้วครับโอ้โห รักพี่อาร์มจริงๆเลย ถ้าไปติดไม่ว่าพี่มีแฟนนะจะขอเป็นแฟนแล้วเนี่ย ขอบคุณมากครับ โอ้ยหลุดพอดีนะครับ
เหยื่อกระเด็นไปแล้วเหรอ
กระเด็นเกือบขึ้นหน้าพี่อาร์มอะ เหยื่อกระเด็นไปแล้ว
นึกว่าเจมส์หลุดแล้ว
เห็นไหมใช่ไหมพี่ดา
พี่จ้องแต่ปลา
เหรอ มานะครับตัวที่สอง
จังหวะเจมยก พอดีงัดพอดี
GT ยี่รัวเหมือนเดิมนะครับสี แท็กซี่นะเหลืองแท็กซี่เหมือนเดิมนะฮะ
ทำไมมันแน่นจังอ่ะพี่อา
ก็เขาตอกไว้เยอะ ตอกไว้ลึกไง
มันอมแล้วมันวิ่งย้อนผมนึกว่าหลุด
อืม
แล้วมันสายมันแปลกๆเลยเนาะ
โดนกันแล้วครับ งานหนาว เอา
โดนแล้วครับ
ไปยางเฮีย
ฮะ
ไปยาง
สายตัวนะสายตัวนะ
ไปยางอ่ะ
เรียบร้อย เรียบร้อยครับขอบคุณครับยาม ตูนดูดิ กล้ามขึ้นเลยอ่ะ
อะไร
โอ้โห ไม่บอก นี่ฮะ เนาะสะบัดอือหือ กันหางนอนนะ ตัวที่3มาแล้วนะครับผม <coughs> ตัวที่3มาแล้วนะครับ ตอนนี้
เอาเหรอ แล้วเป็นไงบ้างครับแบบว่ามันมีแท็บมีอะไรบ้างไหม
อันนี้ก็จะเที่ยงแล้วนะครับผมโดน ไป3ตัวตั้งแต่เช้านะ <coughs> แล้วก็ยังไม่โดนอีกเลยนะตอนนี้
ลองกัดยัง
อากาศเย็นนะฮะ ก็กัด ยากพอสมควร
ทำเนี่ยทำใจ
นี่ก็หาไปเรื่อยๆฮะ
เหรอ เฮีย
เปลี่ยนเหยื่อจนกิบ
เพื่อนเฮียมีใครจะไปไพลินไหมว่างที่หนึ่ง2,500
จะง้างนะ
ไปเปล่า
โอ้โหตรงข้ามเดือดนะโดน2ตัวติดเลยนะฝั่งนู้น คู่กันเลย
เนี่ยวันพุธเนี้ย เนี่ยกำลังจะไปใครไปปะ แต่นี่ก็
สองไม้เอง เออ
พี่ช้อนให้พี่ช้อนให้พี่ช้อนให้ ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมไม่ให้คนอื่นช้อนพี่ช้อนให้
โดนแล้วนะครับผม
มา ไม่แกล้งด้วยไม่แกล้งด้วย
กัด ไม่กัดเบาๆเลยอ่ะ
เบาไม่รู้ตัวต้องวัดอะใช่ป่ะถึงวิ่ง
เออ อย่าหลุดอย่าขาดอย่าหลุดอย่าขาด อย่าหลุดอย่าขาดอย่าหลุดอย่าขาด
แรงจริงนะไอ้หนู
เรียบร้อย ขอบคุณครับมาแล้ว
ไงไอ้เหี้ยของมันดี
ของดีว่ะ ของเขาดีจริง นี่นะ GG ยิกยิกหลัว ดำทองนะครับตัวนี้ กว่าจะโดนนะ กัดหัว3 กรัมนะ กัดหัวหนักเลย2 กรัม 2.5 นี่ไม่โดนนะโดนหัว3โอ้ยกว่าจะมานะ ยอด เหนื่อยเลยครับ
แปลกนะปลากัดหัว ลองจับอันนี้ดู
ตอนนี้ก็ บ่ายโมง
เบากว่าอีก
50จะบ่าย 2นะครับ พักกินข้าวกันก่อนนะครับตอนนี้ปลาก็ขึ้นอืดๆนะครับตอนนี้
แต่อัลฟาเป็นไงฮะข้อมือไปนะเก่ง
โอเคแต่มันเวลาตีมัน
เราก็หาไม่เจอนะครับตั้งแต่เช้าเพิ่งมาเจอตอน
ไม่ดัง ตีมันปืน
อ๋อเสน่ห์ไดว่า
บ่าย ตัวที่4นะครับ
ตัวนี้ไม่ดังนะแต่ว่า
ฮะ
แล้วเดี๋ยวกินข้าวแล้วเดี๋ยวไปลุยกันต่อตอนสัก 2 โมง
อันนี้เบา
3 โมงเผื่อ
เบา
ปลามันจะขึ้นมากัดอีกรอบหนึ่งนะครับ
โอ๊ยแต่อันนี้หนักนะหนัก
ตอนนี้ก็เงียบเลยฮะ
ปลาไอ้จับได้ เนี่ยหนักได้
ไม่โดนเลย
แต่แว็กซูผมจับแว็กซูมาเบาแต่ไปจับ
มีกระแทกไป ก่อนมากินข้าวตัวหนึ่งนะครับ
ใจเซนแม่งดี
ไม่อยู่ครับวัดไม่อยู่
เซนมันดีนะฮะ
แล้ว เดี๋ยวไปดูกันอีกทีตอนรอบบ่ายนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันครับผม
อืม เดี๋ยวเผื่อ
อันนี้ก็ 4:30แล้ว ได้เวลากลับแล้วนะครับตอนนี้ใกล้ได้เวลากลับแล้ว ปลากัดยากนะกัดยากมากเลย ช่วงบ่ายๆมาเนี่ย ก็ช่วงเช้าโดนไป3ตัวนะครับ พอโดนไปแล้วก็เงียบ เงียบ เงียบจนบ่ายเนี่ยไปโดนทีตอนประมาณ บ่ายโมงนะฮะตัวที่4แล้ว2 โมงบ่าย 2:30กว่าๆก็ไปกินข้าวนะฮะ กินข้าวเสร็จออกมานี่ยังไม่โดนเลยฮะ เงียบเลย นี่กำลังขอท้ายบ่อนะฮะ อากาศหนาวนะอากาศเย็นนะวันนี้ลม ทั้งวันนะ ตีก็ตียากนะฮะลมแรง ก็ทริปนี้นะครับถ้าใครชอบ ก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันทริปหน้านะครับ ไม่รู้จะไปไหนเดี๋ยวรอติดตามดูว่าจะไปไหนนะครับอาทิตย์หน้า ยังไงวันนี้ก็ จบเรียบร้อยครับบ่อบังนาน แล้วเจอกันทริปหน้าสวัสดีครับ